ตอนนี้ผู้บริหารของพรรคประชาธิปไตยซึ่งเป็นแกนนำของรัฐบาลญี่ปุ่นกำลังเดินหน้าล็อบบี้อย่างหนักค่ะให้นายกนาโอโตะคังรอดพ้นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะลงมติในบ่ายวันนี้โดยฝ่ายค้านนำโดยพรรค แอล ดี พี ได้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกนาโอโตะคังระบุว่าเขาล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่และการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีของโรงงานฟุกุชิมะพร้อมกับอ้างอิงผลสำรวจประชามติว่าชาวญี่ปุ่นร้อยละเจ็ดสิบเก้าไม่พอใจการแค่ไม่พอใจการแก้ไขวิกฤตการณ์ของรัฐบาล เมื่อประเมินจากจำนวนสสในสภาพรรคฝ่ายค้านต้องการเสียงสนับสนุนอย่างน้อย แปดสิบสอง เสียงที่แปรพรรคมาจากพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อได้เสียงสนับสนุน สองร้อยสามสิบสอง เสียงซึ่งจะทำให้มติไม่ไว้วางใจผ่านสภาโดยรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าพรรคคอมมิวนิสต์และพรรคสังคมประชาธิปไตยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลจะงดออกเสียงค่ะความเสี่ยงที่จะพ้นจากตำแหน่งของผู้นำญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรีนาโอโตะคังเนี่ยนะคะมาจากการแย่งชิงอำนาจภายในพรรคประชาธิปไตยของเขาเองโดยนายอิชิโร่โอซาวะอดีตเลขาธิการพรรคผู้มีบทบาทสูงยิ่งจนได้รับฉายาว่าโชกุนเงาประกาศว่าสมาชิกพรรคประชาธิปไตยมากกว่า เจ็ดสิบ คนรวมทั้งอดีตนายกรัฐมนตรียูกิโอฮายูกิโอฮาโตยะขออภัยยูกิโอฮาโตยาม่าจะโหวตไม่ไว้วางใจผู้นำของตัวเขาเองนะคะก็คือภายในพรรคเนี่ยมีความแตกแยกกันแล้วก็จะมีการโหวตไม่ไว้วางใจให้กับนายนาโอโตะคังด้วย นายโอซาวะถูกปลดออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาธิปไตยนะคะหลังจากที่เขาถูกครหาเรื่องของเงินบริจาคสนับสนุนพรรคอย่างไรก็ตามนายคัตสึยะ โอคาดะเลขาธิการคนปัจจุบันของพรรคประชาธิปไตยก็แสดงความมั่นใจว่าเขาจะเกลี้ยกล่อมให้สมาชิกพรรคสนับสนุนนายนาโอโตะคังต่อไปให้ได้พร้อมทั้งเตือนด้วยว่าจะไล่สมาชิกที่โหวตล้มรัฐบาลออกจากพรรค สื่อญี่ปุ่นประเมินนะคะว่านาโอโตะคังอาจจำเป็นต้องให้รัฐมนตรีลาออกทั้งคณะหรืออาจจะต้องยุบสภาเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ถ้าหากว่ามติไม่ไว้วางใจนั้นผ่านสภาไปค่ะนะ